สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรา อยู่กันในเกม Eyes The Horror Game นะครับท่านผู้ชม นะก็คือเกมไอ้เกมที่มันเป็นกระสือนะท่านผู้ชม นะ เออผมคิดยังไงผมถึงได้กลับมาเล่นอีกเนี่ยฮะ ไม่รู้นะครับอยู่ดีผมก็นึกเลยว่าเออ ลองกลับไปเล่นเกมนี้ดูนะครับเออกลับมาเล่นเกมนี้แหละนะครับลองกลับมาเล่นดูนะครับ อืม ตัว option นะผมก็ได้ปรับเสียงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเอ่อไอ้ค่าเอ่อ difficulty เนี่ยเอ่อไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับผมจะปรับไว้ที่ normal แล้วกันนะครับนะ นะเพราะว่ามันปรับมาให้เป็น normal อยู่แล้วนะครับนะอ่านั่นกด play ไปเลยดีกว่านะไม่ต้องรออะไรมากเลยนะ อะไรเนี่ย I just want to talk about the break เอ่อ อืม โอเค แน่นอนครับอันนี้เราต้องไปเก็บอ่าไอ้ถุงเงินใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ log out ใคร log out โอเคนะครับเราดูที่ระดับ normal นะครับให้เราหาถุงเงินทั้งหมดยี่สิบถุง เพื่อที่จะออกไปจาก นั่นแหละเพื่อที่จะออกไปจากทางออกได้ออกอะไรคือออกไปจากทางออก อืมอ่ะช่างมันเถอะนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเราต้อง เก็บถุงเงินให้ครบยี่สิบ ถุงนะครับเราถึงจะออกไปได้เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเมาส์มันเร็วจัง เฮ้ยเมาส์มันเร็วจริงๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอ่อลองปรับตรงนี้หน่อยเมาส์น่าจะปรับลงได้อย่างนี้โอเค ชึบก็ยังเร็วอยู่ดีครับท่านผู้ชมมันยังเร็วอยู่ดี โอเคประมาณนี้น่าจะพอดีแล้วมั้ง นะไม่น่าจะนี่เกินไปละ มามาดูกัน เนี่ยถุงเงิน ได้มาแล้วถุงหนึ่ง ทำไมง่ายจัง <laughs> ง่ายจังเลยปะโถ โอ้มีทีวีเครื่องหนึ่งแล้วก็มีเตียงที่เรา เนี่ยอะไรอ่ะ ไม่รู้นี่ทำไมรู้สึกว่ามันช้าเกินจัง เปิบมา อ่าโอเคปรับขึ้นมาสักนิดหนึ่ง กด M โอเคกด M นะครับอ่านี่เป็นเวอร์ชัน พี ซี เนาะ เวอร์ชัน พี ซี ก็จะ เนี่ยเห็นไหม อ่าตอนนี้คุณจะไปไม่ได้คุณต้องการที่จะเออ หาอ๋อใช่เราต้องหาอีกสิบเก้าถุง มี I นะครับแล้วก็ให้เราดูนะกด F ใช่ไหม กดอะไรกด Q กด Q นะครับท่านผู้ชมอ๋อตอนนี้มันอยู่ชั้นสองนี่ อ๋อมันอยู่ชั้นสองนี่ครับท่านผู้ชมมันไม่ได้มาหาเรานี่ อุ้ยดีเลย อืมดีเลยมันไม่มาหาเรา เออโอ้ยเสียงเสียงมาเสียงมา เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย มันมาใกล้เราแล้วครับมันมาใกล้เราแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น โอเคโอเค อุ้ยทำไมเมาส์มันเร็วจัง อืมเร็วเกิน อะไรวะเนี่ย ใจเย็นนะ อุ้ยมันมันมันมาแล้วป่ะเนี่ย มันมาหรือยังไปยัง เฮ้ย เอามันกลับมาเฉย กลับมาทำไมอีกระสือปะโท เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น เออไม่มีถุงเงินเลยครับห้องนี้ แย่ชะมัด เฮ้ยใจเย็นนะ มันอยู่นี่เปล่าอ่ะ ไม่รู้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 เข้าไปในห้องนี้ก่อน เฮ้ยมันต้องมันต้องมีอะไรสักอย่างสินี่ไงถุงเงิน โอเค เออมีถุงเงินอีกไหม ไม่มีแล้วครับ เฮ้ยมันจะมาอีกไหมเฮ้ยดิ ฮ่า ฮู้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  มันมาเปล่า มาหรือเปล่า มันมาหรือเปล่าอ่ะ อีกระสือ คุณกระสือ คุณเป็นใคร ช่วยบอกผมทีว่าคุณเป็นใคร เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ ไม่รู้ครับ ตอนนี้ขอเก็บเงินก่อน มันไม่น่าจะอยู่แถวๆนี้มั้ง มันมันน่าจะมันน่าจะไม่ได้อยู่แถวๆนี้หรอกนะ เออนี่ไง อืมอู้ไฟสวยมากเลยนะผู้ชมอุ้ย เอามีไฟดับด้วยครับอืมฮึ โอ้ อ่างนี่ล้างบ้างนะ เต็มไปหมดเลยเนี่ย ตัวนี้มีปลั๊ก ปลั๊กปลอมแน่ๆ <laughs> เฮ้ยผมได้ยินเสียง ผมไปดีกว่า ไปดีกว่าเฮ้ยตรงนี้กดไอออกมาได้ เอ่ออ๋อนี่ไงได้ละ ได้มาอีกดวงหนึ่งนี่นี่นี่อีกดวงหนึ่งกดดิ มันอยู่นี่ใช่ไหม เฮ้ยมันลงไปแล้ว เฮ้ยมันลงไปแล้ว เย้มันลงไปแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วเหรอเอออูรัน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 เออ เฮ้ยเพลงอะไร เสียงอะไรขึ้น เฮ้ย อ่าเปิดเพลงเปิดเพลงซะหน่อย นะ เจ้า เอ้าเอ้า เจ้า กระสือกระสือกระสือ เจ้า โยโยอุ้ย พี่กุลมันมาแล้ว มันเกี่ยวเปล่าอ่ะ เฮ้ยนี่มีสมบัติ อืม ออกไปดีได้นะ ออกไปดีได้ได้มากได้จริงๆได้ได้ได้โอ้ สองถุง แจ็คพอตเลยนี่ โอ้ มีรัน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 มันมาจากไหนมาจากไหน มาจากทางไหนไม่รู้ครับเก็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 บอ้าฮู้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 ห้องอะไรนี่เข้ามาในห้องอะไรไม่รู้ห้องอ๋อเป็นห้องนี้ครับห้องเทียน อุ้ยอ๋ออ๋อสิบสี่ถุง โอ้โหเก็บมาได้สิบสี่ถุง เฮ้ยแล้วไฟฉายนี่คือ เฮ้ยห้องนี้ ห้องนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนี่เวอร์ชัน Android เข้าได้นะท่านผู้ชม เพราะเวอร์ชัน Android นี้อัปเดตไปไกลมากแล้วนะท่านผู้ชมแต่เวอร์ชัน พี ซี นี่ไม่รู้นะครับนะ ไม่เห็นมันอัปเดตแล้วนะโอเคลอกไปดีกว่า น่าจะปลอดภัยแล้ว ไม่น่าจะเป็นไรโอเคเรา มาที่โอ้ เฮ้ยถ้าเป็นเวอร์ชัน Android นี่มันเป็นไม่ใช่บันไดอย่างนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม นะแต่ก่อนใช่นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยผมขอเข้าไปในนี้ก่อน ขอเข้าไปในนี้ก่อนครับผมขอดูก่อนมาตรงไหน เฮ้ยมันกำลังมา มันกำลังมา อยู่ตรงไหนอะ อ๋ออยู่ตรงนี้ อยู่ด้านล่างครับท่านผู้ชม เราจะหลบไปห้องใต้ดินยังไงอะ คืออย่าเพิ่งขึ้นมานะ อ้าโอ้หน้า เมื่อกี้คือหน้าตามนะท่านผู้ชม หน้ามันทะลุเข้ากำแพงเลย มาดิ มันต้องเกิดห้องใต้ดินแน่นอนนะ มาดิอุ้ยกล่องสัตว์กล่องสั่นเอ้ยถ้าเป็นประสันไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกนะ เฮ้ยไอ เฮ้ยเก็บไอว้าวขึ้นรันขึ้นรัน รันดื้อดื้อดื้อไปแล้ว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 อู้ อะไรอ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่มีอะไรมาก เฮ้ยมีไอตรงนี้ ห้องนี้ต้องมีนะต้องมีต้องมีต้องมี ต้องมีถุงเงินแล้วแหละนะนี่ไง ได้มาแล้วถุงหนึ่ง เออไม่มีถุงเงินอีกเหรอ เออเอ้นี่มีถุงเงิน นี่เป็นไง ฉลาดไงชอลาดก็จะไม่ชอลาดชอลาดมีมาสามโอ้โหผมเก็บไว้ดีกว่านะ มันอยู่ไหนแล้วตอนนี้ มันลงมาอ๋อมันลงไปห้องใต้ดินครับลงไปชั้นใต้ดินลงไปชั้นใต้ดินครับ ดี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 งั้นเราเฮ้ยตรงนี้มีเงินเรารีบไปเลย รีบไปครับรีบขึ้นไปเลยครับ เฮ้ยมันอยู่ห้องใต้ดินกระจอกกระจอก กระจอกไอ้ผีกระสือ เฮ้ย อายอีกแล้วเฮ้ย มันมาเปล่า อ๋อมันมันมันขึ้นไหมมันขึ้นไหม เฮ้ยมันขึ้นมา โอ้มันมาใกล้แล้วเฮ้ยผมส่องดูตรงประตูนี้ได้ไหม เฮ้ย ออกมา เข้ามา เข้ามาออกมาเข้ามา ผีกระสือบอกว่าออกมาแต่ผมบอกว่าเข้ามา เฮ้ยโอ้ ฮะฮะ ผมเห็นผมเห็น ผมเห็นผมเห็น แม่ไปไปไป แม่ เนี่ยไอ้นี่อีกแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ยตรงนี้มีอืมปะโถนี่กดเอาไว้อีก เป็นของแถมเลยเนี่ยของฟรีเลยของที่ไม่ต้องหา แค่กดเอาแค่นั้นก็จบแล้ว มันมายัง น่าจะยังนะ เฮ้ย อะไรแล้วเอาตรงนี้ นี่ ถ้าเป็นเวอร์ชัน Android เราต้องหารหัสมาเปิดตู้เซฟนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเฮ้ย ใจเย็น อยู่ไหนแล้ว ลงไปครับมันลงไปด้านล่างโอเคลงไปด้านล่างก็ลงไปเลย เฮ้ยเราต้องหาทางไปห้องใต้ดินนะท่านผู้ชม แต่การที่เราไปห้องใต้ดินเนี่ยมันก็ เออ อันตรายนะแต่ก่อนไปห้องใต้ดินครับ ขอฟังเพลงซะหน่อย เอ้ย เอ้ย โจ แล้วผมจะโยกหัวทำไมเนี่ย <laughs> เอ้ยมีกุญแจ อันนี้คือ อ๋อ basement key ครับห้องใต้ดินใช่ไหม อ้า เออ ให้ตายสิ ไปไหนไปไหนโอ้ย ขอเถอะนะ อย่าลงไปห้องใต้ดินเลย โถ่เอ้ย ลงไปห้องใต้ดินทำไมอ่ะ ไม่อยากให้ลงไปเลยห้องใต้ดินน่ะ อยากให้ อุ้ยเสียงเสียง เสียงเสียงมันอยู่ไหนอยู่ไหน ฮู้ เอา ใช่ไหมเมื่อกี้ ฮัลโหล อ้าฮู้มันเร็วมาก เร็วจริงๆ อย่าเข้ามานะ ไปแล้วเหรอ ผมอยากไปห้องใต้ดิน เฮ้ยปล่อยให้เราไปห้องใต้ดินหน่อยเซ่ปะโท อู้ ไม่มีตาแล้วไม่มีดวงตาแล้วเปิดเพลงกล่อมตัวเองก่อน เออโอเค ปลุกพลังก่อน เฮ้ยกำลังปลุกพลังอยู่ ปลุกพลัง ความกล้าหาญ พอละ ไหนเข้ามาซิ อุ้ยมันอยู่ด้านหน้านี้แน่ๆเลย ไปไหนละ น่าจะไปแล้ว ผมอยากลงไปห้องใต้ดินนะท่านผู้ชม ห้องใต้ดิน ขอลงไปหน่อยไม่ได้เหรอ มันอยู่ไหนแล้วอะตอนเนี้ย หุยหุยหุย อยู่ไหนแล้วอย่าปิดอย่าปิดประตูอย่าปิด แอะเก็บไป แล้วเข้าสู่ห้องเดิมอีกแล้วครับท่านผู้ชม มันต้องมีไอสิแถวๆเนี้ย อ้อเป่าเทียนได้ ขอเป่าอีกทีได้ไหมเฮ้ยได้ได้ เอ สุดยอดไปเลยเฮ้ยถุงถุงขึ้นถุง ได้มาสิบห้าแล้วครับ อย่าเพิ่งมานะ อยู่ไหนแล้วตอนนี้ ออกมา ไอ้ผีขี้ขาด เฮ้ยมันไม่ได้ขี้ขาดเนี่ยมันหัวขาดเออมันตัวขาดใช่มันเหลือแต่หัวเออฮู้ โอ้ my god ว้าว ว้าวโอ้ โอ้ ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วนะ ปาออกไปออกไป เฮ้ย ไปแล้วใช่ไหม ไม่ได้อยู่ห้องใต้ดินนะ ว้าวมันอยู่ห้องใต้ดิน เฮ้ยหนู นี่หนูบ้านี่โอเคก็ไปตรงนี้เฮ้ยสิบหกแล้ว สิบหกแล้วสิบเจ็ดแล้ว อีกสามถุงอีกสามถุง อีกสามถุง ผมก็จะรอดจากที่นี่แล้วสิบแปด สิบแปดแล้วเฮ้ยเฮ้ยสิบเก้า ยี่สิบ ต้องรอดต้องรอดต้องรอดเฮ้ยมันไม่ขึ้นลันแล้วมันไม่ขึ้นลันแล้วโอ้ เย่เย่เย่ ยูฮู รอดแล้วจ้า ทำได้ดี อะไรเนี่ย Why don't you answer my call ทำไมนายถึงไม่ตอบคำถามของฉัน ทำไมถึงไม่ตอบฉัน Not talk not now uh, what อะไร disconnect ครับ โอเค เราเข้าไปในบ้านครับ แล้วเราก็เจออะไรบางอย่างในบ้านครับ มี something นั่นแหละนะ โอเค โอเคครับ ฉันรู้สึกได้เลยว่ามันอยู่ที่นี่ โอเคครับหลังจากนั้นก็ disconnect ไป ไม่รู้เราคุยกับใครนะท่านผู้ชมนะ เออ อืม โอ้ my god โอ้ยปิดเพลงก่อนดีกว่าไหมเนี่ยอือปิดเพลงก่อนแล้วกัน <laughs> ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับเกม Eyes The Horror Game นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะ เออ ก็เป็นเกมผีนั่นแหละนะครับ ก็หนีกระสือเออ มันไม่มีตัวนะ มีแต่หัวนะท่านผู้ชม เออ ใช่ครับ ทุกคนฟังไม่ผิดแน่นอนครับ มันมีแต่หัวนะครับนะเอ่ออันนี้ก็มีเครดิตนะครับนะเออเป็นเครดิตนะครับนะ สุดยอดไปเลย นี่ thank you all โอเคนะครับนะ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ